สวัสดีครับ พบกับร้านยางกันเสียงรถยนต์นะครับ วันนี้ผมติดตั้งของ ดีแม็ก ปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นตัวแคปเปิดไม่ได้นะครับ ยางกันเสียงของเราเป็นยางที่มันมีนวมใหญ่กว่าของเดิมนะครับ นำมาติดตั้งแทนของเดิม พวกกระบะนี่ติดตั้งง่ายนะครับ ดึงของเดิมออกแล้วก็เอาของใหม่มาเสียบแทนของเดิม มันก็จะเข้าตามร่องเดิมนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดเสียงเข้าห้องโดยสารนะครับ อันนี้เราจะเห็นผลชัดเจนนะครับ เสียงจะลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สำหรับสำหรับรถลูกค้าท่านใดที่เสียงมันเข้าห้องโดยสารนะครับ หรือว่ารถที่ใช้มาหลายปีแล้ว ยางมันก็จะเสื่อมนะครับ มันจะทำให้ปิดประตูไม่แน่น แล้วก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะครับ หรือลูกค้าจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ ดีแม็ก เปิดแคปไม่ได้เราติดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ยางมันจะมาเป็นม้วนนะครับ เราติดตั้งแล้วก็เราก็จะตัดเอานะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ได้นะครับ เอาไปไปติดตั้งเอง ร้านเราอยู่ซอยวัดศรีวลีน้อย อยู่ใกล้กับบิ๊กซีมินินะครับ ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าจะมานัดก่อนก็ได้นะครับ คันนี้ติดเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นยางกันเสียงยางขอบประตูที่มันมีนวมที่มันหนาขึ้นนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการปิดประตู ประตูก็จะแน่นขึ้น ลดเสียงข้างนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ พอติดตั้งแล้วก็สัมผัสได้นะครับ รู้สึกได้ว่าเสียงมันเงียบลง ยางที่เรานำมาเปลี่ยนเนี่ยเป็นมันเป็นยาง free size นะครับ มันจะใส่ร่วมกันหลายๆรุ่น แล้วก็ใส่มันก็จะเข้ารูปเดิมนะครับ เข้าตรงลำตรงรูปเดิมของยางเดิมที่ใส่มา และก็ยางที่เราเปลี่ยนจะเป็นยางที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับ ติดอยู่กับตัวบอดี้รถ ส่วนยางขอบประตูที่ติดอยู่กับตัวบาน ตัวนั้นจะเป็นงานเฉพาะรุ่นนะครับ เราจะไม่ได้เปลี่ยน ส่วนใหญ่ลูกค้าจะต้องไปซื้อตามศูนย์นะครับ ตัวนี้มันเป็นงานเฉพาะรุ่น ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ